สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวนะครับเจ้าตัวหลอดไฟอัจฉริยะนะครับ Wi-Fi Smart Light Smart Light นะครับ โอเคตัวนี้ใช้ร่วมกับแอปที่ชื่อว่า Smart Light นะครับ โอเค รองรับนะครับ Amazon Alexa นะครับ Google Assistant นะครับ มาแกะกล่องดู นะครับข้างในมีอะไรบ้าง นะครับก็จะมีหลอดไฟ นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็คู่มือ นะครับคู่มือก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับพร้อมวิธีการดาวน์โหลดแอป วิธีการติดตั้ง นะครับก็มีประมาณนี้ นะครับ ถัดมานะครับหลอดไฟก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นขั้วที่เป็นขั้วเขาเรียก อี ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ขั้วที่เป็น ใช้กับหลอดดาวไลท์หลอดอะไรที่บ้านเรานะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับใช้ไฟบ้านเราได้แล้วก็สิบวัตต์นะครับมีมาตรฐาน นะครับรับรองต่างๆนะครับหลอดไฟตัวนี้นะครับจะใช้คู่กับแอปที่ชื่อว่า Smart Light ตัวนี้นะครับ ก็ ใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับโหลดฟรีนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีการ ติดตั้งนะครับแล้วก็การใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้นะครับสมมติผมจำลองเป็นหลอดไฟนะครับก็ขันขั้วเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ขั้วมันก็คือขันธรรมดาเนี่ยนะครับขันเกลียวธรรมดา นะครับ โอเคพอขันเข้าไปเสร็จเสียบปลั๊กเลยนะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ โอเค นะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับถ้าเราต้องการจะติดตั้งนะครับ ให้ตัวเนี้ยต้องเข้าอยู่ในโหมดเขาเรียกว่าโหมด pairing หรือโหมดกับให้มันพร้อมจะเชื่อมต่อ นะครับวิธีการก็คือปิดเปิดไฟสามครั้งนะครับ ปิด เปิด ปิด เปิดไหมครับ ปิด แล้วก็เปิด โอเค นะครับ สังเกตนะครับ ว่าเจ้าหลอดไฟมันจะ กระพริบ นะกระพริบหมายความว่า มันพร้อมจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราละกับแอปเราละ นะครับทีนี้เราก็เข้ามาที่แอปนะครับก่อนเข้าแอปเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเราให้เรียบร้อยก่อนอย่าอย่าลืมนะครับ ผมเปิด Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ที่ใช้นะครับต้องเป็นแบบ สองจุดสี่จี นะครับ ห้าจี ใช้ไม่ได้นะครับยังไม่รองรับนะครับ อพอเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับ Smart Light ขึ้นมา กดเครื่องหมายบวก ผมขยับมาตรงนี้โอเคชัดนะ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับมุมบนขวา นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า lighting นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย แต่เราเลือก lighting คือหลอดไฟ เลือกอันแรกเนี่ยครับ หลอดไฟดวงแรกเนี่ย lighting บี แอล อี เนี่ยนะครับ กดปุ๊บ แล้วก็กดทำตามขั้นตอนนะครับ กรณีไม่มีคู่มือก็ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ให้จ่ายไฟอ่ะเราจ่ายแล้ว ปิดเปิดสามครั้งแล้ว เราเราปิดเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาเช็คชัวร์ว่าหลอดไฟเนี่ยมันกระพริบหรือยัง ถ้ามันกระพริบแล้วเราก็ติ๊ก เห็นไหมครับ confirm ตรงนี้ confirm indicator นะครับ แล้วก็กด next เช็คอีกทีนะครับ Wi-Fi เราเป็น สองจุดสี่ จี หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi ของเรา แล้วก็ password ใส่ password ตรงนี้ใส่ให้ถูกนะครับ เช็คให้ถูก ถ้าเช็คไม่ถูกจะเชื่อมต่อไม่ได้เลยนะครับ กด next นะครับ ทีนี้แอปจะทำการเชื่อมต่อหาหลอดไฟละนะครับ น่าจะเจอแล้วนะครับ เพราะว่าหลอดไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับ รอให้มันติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราสามารถแก้ชื่อได้นะครับ หลอดไฟหน้าบ้าน หลอดไฟหลังบ้านอะไรตอนสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ บางทีมีหลายตัวแล้วเราลืมอย่างเงี้ยครับว่าหลอดดวงไหนนะครับ กด on นะครับ แค่นี้เราก็สามารถสั่งงานเปิดปิดใช่ไหมครับ หลอดไฟผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ความพิเศษยังไม่จบเท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ โหมดของหลอดไฟตัวนี้จะมีอยู่สองโหมดก็คือโหมด White Mode กับ Color Mode อ่ะลองดู White Mode ก่อน White Mode ก็คืออะไร โหมดสีขาวธรรมดาเนี่ยครับ แสงสีขาว เราสามารถหรี่ได้นะอ่ะหรี่เนี่ยให้หลอดไฟมันสว่างน้อยลง หรือเราจะเพิ่มสุดก็ได้ รวมถึง Color Temp นะครับ ต้องการสีแบบโทนอบอุ่นไหม โทนเหลืองๆหน่อย หรือว่าโซนโทนแบบสว่างก็เลือกได้ในโหมด White Color นะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับ ถัดมาในโหมด Color เห็นไหมครับ มีจะมีคำว่า Color Mode Color Mode มีอะไรก็คือเป็นโหมดสีนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ไหมครับ ตอนนี้จะเป็นสีออกแดงๆนะครับ ที่หลอดไฟ เราสามารถหมุนได้เลย จะเอาสีอะไร สีม่วง สีออกเอ่อม่วงๆไปทางน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สามารถเลือกโดยเราจิ้มเอาเลยครับ รวมถึงความสว่างของมัน สามารถปรับความสว่างขึ้นลงได้นะครับ ม่วงอาจจะเป็นม่วงแบบม่วงอ่อนๆมากๆอะไรเงี้ย ก็สามารถปรับได้ รวมถึงความสว่างนะครับ สามารถปรับได้ในโหมดที่เป็น Color Mode นะครับ เปิดปิดได้เหมือนเดิม โอเค ถัดมานะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ที่อยู่เอ่อที่จะมีนะครับในอุปกรณ์ที่เป็น smart ทั้งหลายเนี่ยต้องมีอยู่แล้วก็คือฟังก์ชัน schedule นะครับ ฟังก์ชัน schedule ก็คือให้มันเปิดปิดตามเวลาที่เราต้องการนะครับ ผมจะลองให้ดูง่ายๆแล้วกัน สมมุติยกตัวอย่าง เราต้องการให้หลอดไฟตัวนี้เปิดปิดนะครับ เอ่อ เปิดทุกหกโมงเย็นนะ ตอนมันมืดให้มันเปิด ปิดหกโมงเช้าง่ายๆเลย ก็กด add เข้าไปเห็นไหมครับ เราก็เลือกสิ เราต้องการเท่าไหร่หกโมงเย็น สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ หกโมงละ เอ่อ repeat เราต้องการให้มันทำวันไหนบ้าง อันนี้ผมต้องการให้มันทำทุกวันเลย จันทร์ถึงอาทิตย์ ก็เลือกให้ไปเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะให้มัน on หรือ off นะครับ ตอนหกโมงต้องให้มัน on ถูกไหมครับ ก็เลือกเป็น on นี่ถูกละ on ถูกละ โอเค แล้วก็ notification ก็คือต้องการให้มันเตือนไหมเวลามัน on อะต้องการให้มันแจ้ง message มาที่เราไหม อย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ต้องการกด save ถัดมาอันนี้จะเปิดทุกหกโมงแล้วถูกไหมครับ ถ้าเราต้องการจะปิดล่ะ ก็ add ใหม่ add schedule อีกบรรทัดหนึ่ง ผมต้องการปิดไปหกโมงเช้าหกจุดศูนย์ศูนย์ ทุกวันไหม ทุกวันสิครับ เหมือนเดิม ชุบ เอ่อ เปลี่ยนสวิตช์เป็น off นะครับ จาก on เมื่อกี้เป็น off นะ นะครับ กด save แค่นี้ครับ สองบรรทัด เราสามารถทำให้หลอดไฟตัวนี้เปิดปิดเป็นเวลาได้ละนะครับ ถ้าเราจะมีต้องการเวลาอื่นก็สามารถเพิ่ม เพิ่มไปได้ในเนี้ยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันน่าจะเกือบทั้งหมดของ ของเจ้านะครับ หลอดไฟอัจฉริยะตัวนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบรีวิวนะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ